มาหาน้องบุญทวีเพิ่นก่อน น้องบุญทวีน้องสายฟ้าก่อน ทางเข้าก็โอ้เป็นจังได เพราะว่าแม่เพิ่นไปฝั่งไทยแล้วอยู่กันสองไอ้น้องคือเก่าบัดนี้ก็ได้ กลับมาอยู่ในสภาพเดิม มื้อนั้นก็ บ่าวลีเอาข้าว มาแวะให้5 โลข้าวเจ้าพี่น้องมาแต่ฝั่งไทยแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายทำหยังดอก มากลางคืนแล้วก็เห็นน้องเพิ่นว่าบ่มีข้าวกินว่าซั่นกระบาบแฮง โอ้ยเนาะ อยู่กับไผน่ะลูก
อยู่กับอันน่ะ น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีกันอยู่เพื่อนน้องบุญทวีเนาะ บ่าวลีมาแวะถามข่าวน้องเพิ่นก่อนเป็นแนวใดอยู่กันสองคนโอเคอยู่บ่ สองไอ้น้องเฮาเข้าได้อยู่บ่ล่ะน้อง เอาเด้อ โย มาได้ ไผน่ะไผมาอยู่นำ
ป้าลูกนะลูกป้านั่นละเราบ่เกี่ยวหญ้าแล้วเอามาฝากป้ามาหลินนำอยู่นี่
อันนี้เรามาเอาเลยนะ
ทรงผมใหม่บ่
สบายดีครับสบายดี กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังได้หยังกิน
เก่งหรือไม่
แกงหน่อไม้ ไผแกง แกงเอง โอ้ก็คักแล้ว พี่น้องเอ้ย
ยังมาตายบ่
ฮะ
โอ้ย
ไผ
ยังท่านในเมื่อ
ไผตายเอ้ย
บ่ ไปพามันมาถ่ายอันนั้นบ่ถ่ายคลิป
อ๋อแม่นนี่ได้ถ่ายอยู่ มาเยี่ยมน้องเพิ่น
โอ้
มาเยี่ยมน้องบุญทวีเพิ่น ลูกเจ้าบ่
เออลูกค่อยพุ่นน่ะ เกี่ยวหญ้า
พี่ มาพี่ครับสายฟ้า มาเฮือนเจ้าพี่มา ลงมาคุยมาพี่มา
พ่อแม่เพิ่นไปกรุงเทพแล้วบ่
แม่นเพิ่นว่าไปกรุงเทพแล้ว จะอยู่นำแม่เจ้าก่อนก็ได้ล่ะพุ่นน่ะ พี่มาเบิ่งพี่ก่อน ตัวเข่าน้องเพิ่น โพดโพ ว่านเอาได้นี่เนาะ งามอีหลี
บ่ตูนบ่ว่าลีน่ะ
ฮะ
บ่ยาว
บ่ตูนบ่
อ๋อบ่าวตูนมาจะใส่อีก <laughs> ยังชื่อว่า ยาวบ่ยาวยังว่าตูนอยู่ น้ำในเจ้าก็ใช้ได้ปกติเนาะหำเนาะ โอ้ยมีหยังใส่ในโอ่งนี่ เอ้ย บ่มันบ่ตายบ่ปลาก็ได้
ปลาหยังอะ
ปลาคอปลาเค็งบ่นี่
ปลาเค็ง ปลาคอ
ปลาคอน้อยแม่นบ่หาม
จะไปงมมาบ่
โดย
ไปงมแล้วมาปล่อยไว้นี่น้ำก็น้อยก็ดอ
อันปลาเจ้าพวกนี้จะต้องขุดขี้ดิน เนาะมันจะบ่ตาย
น้ำยังบ่ได้ใส่ตึงอีก ปลาดุกน้อย
นี่ขุดน้องในนี่โลด
อันนี้พอแล้วก็ไว้ให้นะอันนี้เบิ่งทรง ถือว่านั่นอยู่ แต่ว่าข้าวยอมรับว่างามอีหลีปีนี้ป้าโธ่ อันนี้ก็แม่นเนาะหามเนาะ
โดย
แล้วตัวลุ่มหั่นเด้
บ่ตัวโกให้กลัว
ตัวนี้แม่นโค้งมาพี่
โกโหโค้ง
โค้งไปพุ่น
โดย
ให้หน้าน้องเพิ่นเก้าให้บ่เจ้าว่าน่ะ
โดย
เพิ่นสิเกี่ยวเบิดให้นี่ก็บ่ได้แม่นง่ายสองคนเจ้าน่ะ
ให้ใหญ่เลย
ถ้าแม่บ่มา <laughs> บางอันนี่ไม่ก็ เก้าให้10ปลายมื้อพู้นละ
เกี่ยวสองคนนี่ก็ห้วย
ได้บ่ครึ่งให้มื้อหนึง แต่คันเกี่ยวอีหลีก็ได้อยู่แต่ว่างามแล้วเริ่มม่านแล้วเด้ น้องนิวเอ้ย แม่เริ่มจะน้อยม่านแล้ว ออกพรรษานี่ก็ฮู้เรื่องแล้ว ไปเฮือนเจ้าผู้ไป
โดย
ไปเฮือนเจ้าก่อน ย่างมาเบิ่ง น้ำเบิ่งในน้องเพิ่นการใช้การซอยอาบอยู่นี่แล้วเจ้าก็ได้เนาะ
โดย
อาบอยู่หม่องเก่านี้ กกกล้วยอันนี้ <laughs> นี่แหละพี่น้องไอ้เฮไอ้ทรายบอลี่ซื้อมาให้กันหญ้าขึ้นบ่ล่ะ โอ้ย แต่ว่าก็ใช้ได้คือเก่าอยู่บ่มีปัญหาดอกโอ้เฮกะหญ้าจนท่วมบ่ล่ะ <laughs> เอ้ยชัดแหละเนาะ อันนี้น้องนิวได้เนาะ ลืมไปเลยสีมือน้องนิวได้นี่พี่น้องไง เรียบร้อยเหลือแต่สุดกุมลุบ เหลือแต่ตอ สีมือน้องนิวเพิ่น
กกไม้
อ่ะนี่แหละพี่น้องเอ้ย บอลี่ก็เว้าแล้วก็สิเว้าอีกคือเก่าเนาะ สำหรับเคสน้องบุญทวีเฮานี่ก็ เป็นเคสที่บอลี่ซอยเพิ่นแล้วก็ มันยังคาอยู่ซ้ำนี้ ซอยหลายสิ่งหลายอย่างอยู่คือเว้าหั่นแหละ พี่น้องหลายคนก็ถามข่าวถามข่าวมาอยู่ว่าซั่น โอ้ยบอลี่เอ้ยมุงหลังคาให้ น้องเพิ่นแหน่ก็บาปว่าซั่นต่อให้พอได้ ขึ้นอยู่ขึ้นพักเนาะ บัดนี้แหละพัดอยู่สองคนแฮงขี้เต็กและสภาพเฮือนก็ ความปลอดภัยหยังก็บ่มีพี่น้องคือเห็นนั่นแหละ เฮือนก็อยู่ใกล้ทาง ฝนตกบ่คืนนี้หรือว่าหาตกมื้อนี้
หากระตกตอนกลางเว้น
ตอนกลางเว้นนี่
โดย
คันมันแห้งๆอีหลีแล้วหัวบ่เฮือนเจ้าครับ
หัวอยู่
หัวแห้งบ่
แห้งอยู่
บ่ได้ย้านติอยู่สองคนก็ได้
บ่
บ่ได้มีหยังมาก่อมากวนติ
บ่
ใครอยู่เนาะ พี่มานั่งนำอ้ายอยู่พี้ก็ได้ เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นตั้งกล้องไว้ให้ ฮะ
เจ็บขา
เจ็บขา เป็นหยังจึงเจ็บขา
เอ้ย
ฮะ ไปหาปลาบ่
บ่ ຫຼິ້น.
เกิบบ่ใส่ ระวังได้ เป็นโรคเป็นภัยได้นี่ โอ้ย กระบะตะเบาะ คันว่าได้ช่างที่ไม้อาจมาเฮ็ดกับคักได้นี่เนาะน้องเนาะ
ได้เลย
เพิ่นเฮ็ดก่อเนาะ
แม่น.
ราคาก็สิคุยกันง่ายอยู่ ง่าย อ้ายเบิ่งนี่ ช่างที่ซุมอ้ายอาจนั่นแหละ พี่น้องอ้ายอาจมือสั่นเท่านั้น พี่น้องให้เรามาเฮ็ด
อยู่เบิ่งอันที่เพิ่นไปเบิ่งลุงอาจมื้อนั้นก็เพิ่นเฮ็ดฝีมือเพิ่นก็
เอาเรื่องอยู่ อ้ายก็เห็นอยู่ อ้ายก็ไปเบิ่งอยู่
เจ้าก็ไปบ่?
ไป ไปฮอดเฮือนหลังนั่นแหละ ไปแล้วก็เห็นเพิ่นเฮ็ดเอาเรื่องอยู่ โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย
สบาย
แล้วก็
ลมกันง่าย
แม่น แล้วก็เฮาคุยกันง่ายหั้นนะ เพราะว่าบล็อกแบล็คเบอร์รี่มีเบิดแล้วนะ บล็อกอยู่พุ้นก็มี ผู้มีกองหนึ่งผู้ ตอนนี้นะมีแต่ แม่น หาช่างมา ค่าช่างหั้นแหละ มาจ้างค่าช่างมาเฮ็ด
อันนี้
ดินดอนเฮาก็เอาถมเบิดละ ก่อขึ้นมุงหลังคาเทพื้นให้แล้วก็แล้วแหละ ใส่วงกบบานประตูก็ถือว่าพออยู่ได้แล้วนี่พี่น้อง เฮือนน้องเพิ่นนี่ก็ได้ จื่ออยู่บ่นี่?
จื่อ.
ผู้ลาวมาตัดไม้ให้เจ้าน่ะ
โดย.
แต่
ตอนน่ะรถลาว ตอนลาวขับมาเองลาว
บ่
ตอนน่ะ
แม่นอยู่บ่?
แม่น.
โอ้ จื่อเจ้าก็เนาะ ลาวมากับไผ?
ลาวมาสองคน
มากับคนใด?
บ่ฮู้ บ่ฮู้ชื่อลาว
ผู้โหดๆ นะบ่? บ่แล้วก็หากันนึกได้แล้ว บ่ลีก็ได้ บ่าวหยังมานำกันตอนนั้น
บ่ลี
บ่ลีคือกันบ่? <laughs> ว้าย
บ่ลี
บ่ลีสายโหดไปกับลาวนี่คือสิอุ่นใจอยู่พี่น้องเอ้ย คือสิบ่มีไผกล้าหาเรื่องหั้นนะ
บัดเขาเอาแท้ก็แล่นหนี
บ่ โย่ เบิ่งชงนี่คือสิไคแน่หั้นนะ
บึนบ่?
แม่น คือสิบึกบึนแน่ บัดเอาอีหลีบัดไป พอแฮงแล้วเนาะ ข้าวอ้ายเอาให้อันเจ้าแล้วบ่? ฮะ?
ยัง.
เอ้า
กินหยัง?
เจ้ากินใช้ จะคือว่าข้าวสิเบิด
จักแม่ยังซื้อข้าวมาให้มื้อน่ะ 10 โล ข้าวสาร แม่นบัว.
แม่นบ่แม่นนะ
เพิ่นมาถ่ายคลิปที่บ่
โดย
แม่บุญ
เราขี่รถวีโก้มา
ขี่รถวีโก้สีเทาบ่
สีขาว
บ่แม่นขาว สีเทาๆบอลเงินน่ะ
แบบเสื้อบ่ลีอะบ่
สีบอลแบบเสื้ออ้ายนี่บ่
บ่ขาวแบบคอมบ่ดีจักแม่หยังแหละบ่แม่นว่าแม่บุญเออ
ไผเนาะ
เพิ่นซื้อข้าวมาให้10 โล
โดย
ก็เลยกินตอนนั้นก่อนบัดนี้
โดย
เพราะว่าได้ยินมื้อนั้นว่าน้องเพิ่นว่าข้าวเพิ่นเบิด ก็เลยมาแวะเยี่ยมก่อน
เฮากำลัง อะไร เงียบ มันเป็น
ยังลิ้นกับบักหำนะ บักหำเพิ่นมาชวนลิ้นบ่ แม่เจ้าโทรมาหาอยู่บ่
ว้าวเธอว่ามันบ่ได้ยินเสียงคือเก่านั่นแหละ
ติดต่อแม่บ่ได้ โทรศัพท์ตาย พี่น้องโทรศัพท์ลำโพงขาด ไอ้กระทึกนึกนองว่าซั่น กินบ่ได้อยู่บ่ได้แล้วบัดนี้ อยากโทรอยากคุยอยากบอกหยังเพิ่นก็บ่จักซ้ำ
โดย
โทรศัพท์ หมุนมาแล้วพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดได้ซะบัดนี้อยู่กันไปสิแล้วติ
โดย
จักแนวว่าน้ำแลอายก็ได้ แกงหน่อไม้กินเองเฮ็ดกินเองทุกอย่าง
โดย
แกงหน่อไม้เป็นเจ้าก็ได้เนาะผู้นี้แกงเป็นบ่ ตำบักหุ่ง ทอดไข่ ได้เพิ่นทอดให้กินอยู่ตอนน่ะแฉะ แล้วตอนแลงบ่ลีมา <laughs> ไก่กาเจ้าก็ยังอยู่บ่หำ
โดย
ยังหลายบ่
บ่หลายปานใด
คนบ่รักมาหยังที่เจ้าอยู่สิก็ได้
โดยเสะ ไป ไป
เจ้าบ่ได้ไปหาหยังมาขายบ่ซะเดี๋ยวนี้
เฮาไปผัดบ่มีไผอยู่เรือน
ตัวตอนนั้นเราเห็นไปหา หน่อไม้หาจิโล
โดย
มาขายหาเห็ดบ่ ไปตอนนี้ หน่อไม้คันพ่อหาก็พอได้อยู่ที่เดี๋ยวนี้
โดย
ทางใดทางพุ่นทางพี่
ทางพีเด้
เงินทองที่เจ้ามีอยู่บ่ซะตอนนี้
อือ
เลย มันจะ
เงินอ้ายเอาให้ก็ไปตัดผม ผมยาว โกนโลดไปยังมันจึงนานปง
<laughs>
ตัดอยู่ไส
อยู่ในบ้าน
ก็โล่ดีได้ทรงผมก็ได้เบิ่งข้างหลังเฮ็ดทรงมื้อนี้จักว่าโล่จังไงก็ได้ เนาะ <laughs>
เจ้าจับตัดเอาไว้
บ่แล้วให้ว่าเขาห้านข้างนี้ละอ้ายก็ได้ เจ้าก็เว้าโอ้ เอามีดตัดเอาว่าเพิ่นว่า
ว่าคือเดี๋ยวมันขี้ร้าย
เนาะ โอ้โตกว่าน่ะไล่ห้วยอยู่
มีตัดเลย
มีตัดแล้วนี่เบิ่งชงนะแม่นี่ลิ
ตัดเองเนี่ยเนาะ
แต่
ลุงตัดให้
แต่บอลี่แต่ยังน้อยตะกี้ก็เอาเรื่องอยู่
ลายอยู่ดิ
ห้วย ไอ้เตียงเนี่ยเอาไล่เวนใส่สับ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 แม่นสับสับสับบอลี่ก็เคยคือกัน
เตียงหยอง
ไล่ห้วยแล้ว
ลุงมีตัดเรามันบ่เข้า
สาธุ น้องเมย์เพิ่นไปไทยแล้วพี่น้องติดต่อหากันก็บ่ได้บาดนี้ ต้องอยู่กันลำพังสองคน อยู่ไป
3 โมงเลยเด้
ตามเวรตามกรรม3 โมงเลยสิบ่
โมงแล้ว
โอ้ไวอีหลีนี่
3 โมงแล้ว
หันเด้
พี่น้องเอ้ย
สิฮอดเดือน 9แล้ววะ
ยังอยู่ คือจะสิฮอดไวว่าแท้
ยังจักมื้อฮอด
อันนี้เดือนยังเดือน 8 บ่
แม่นเดือน
8 วันที่
8 บ่แม่นที่เดือน 9 ติเดือน 9 ดับนะ เดือน 9 จักหน่อยก็ฮอดเดือน 9 ดับเดือน 9 เพ็งเดี๋ยวนี้ฮะ สิฮอดเดือน 9 ดับแล้ว เดือนลาวเฮาได้ แต่ว่าเดือนไทยน่ะเดือน 8 ติเดือนสิงหา คันว่าเอาโอ้ตาย ตะปูก็ คันว่าช่างเอามานี่ก็เพิ่นคันสมมุติก่อนะเพิ่นสิก่อเท่าใดเด้เนาะน้องนิวเนาะ ต้องถามราคาเบิ่งอีกเนาะ
เด้อ แล้วก่อนก่อก็ต้องได้มีเหล็กก่อน เหล็กไม้แป้นไม้กุมภาเฮานี่
บัญหากับยังเหล็กนั่นแหละตอนนี้
เด้อ
กับมุงหลังคงหลังคาเพิ่นก็เฮ็ดได้เบิดติช่างทีมนั่นก็ได้
ได้หมด เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็บ่มีเวียกแน่
ว่างอยู่
สบาย
สร้างทีมลุงอาจนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ คันมา
เว้าง่ายๆเลยนะ คือแบบไปเฮ็ดเฮือนยายนางนี่ แล้วแต่สิให้เราอะ
ยายจำปีเห็นบ่
เออแม่นๆๆยายนางว่า <laughs> ยายจำปีจำปาพี่น้องเอ้ย
ยายจำปียายจำปี
แล้วแต่สิให้
มันเว้าบ่ได้แบบนั้นเนาะแต่ว่าแบบนี้เราคือสิเว้าได้อยู่
โดย
มันเป็นหน้างานคักๆแบบนี้ แต่ว่าเฮาต่อเฮาหยังก็ได้คุยคือสิคุยกันง่ายหั้นนะ
โดย
เพราะว่าเราอยากได้งานเฮ็ดทางสร้างทีมนั่นก็ เพิ่นก็ เพราะว่าต่างซอยลุงอาจไปนำเลย แต่ลุงอาจเฮาก็สิได้งานนำอีกถ้าได้เฮ็ดนี่ก็ เพราะว่า เราก็หางานเฮ็ดนำกันอยู่ว่าซั่นบ่มีเงินอยู่ อยู่ไปก่อนเฮ็ดจะได้ มันก็พอดีมันเอาดินนี่ให้มันแน่น ให้ฝนห้ามนี่แน่นครั้งแรกนี่หยากกันละ
มันแน่นเกินแล้ว
แม่นระดับหญ้าเกิดนี่ถือว่าโอเคแล้วดินนี่ แม่นว่าถือว่าแน่นคักแล้ว แม่น ถือว่าคักละพี่น้องเอ้ย
คักอยู่
แม่นแล้วว่าเราก็ต้องถมอัน ขึ้นมากกว่านี้อีกมาพี่ครับ บล็อกนี่ก็ลายเติบอยู่ก่อนี่ก็ยังหน่อยก็ได้ละครึ่งหนึ่ง พุ่นอีก กั้นกลาง ตัวป้าหึงนี่ก็บ่เป็นหยังติตัวนี้ก็เนาะ
ก็สิปลูกค่อยไปแน่
มีกรรไกรอีกนี่ หาอยู่บ่จักนี่บ่
มันบ่เข้า
มันก็สิปลูกค่อยไป ตามกาลเวลาแหละ
แม่นแต่ปะไว้ถึกแดดถึกหยังหลาย ก็สิบ่ปานใดแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ตามยถากรรม ตามสภาพ เสาเซลนี่ก็ เสานี่ก็ได้อยู่คันว่าบ่หึงอีหลี
โดย
แข็งอยู่เขาเจ้าว่า
ก็อยู่ได้หลายปีแล้ว
แม่นเสาน่ะได้อยู่บ่มีปัญหาดอก แต่ว่าคันหึงอีหลีก็อยู่ คือว่าอยู่เด้
เด้ตัวนี้เด้
นี่
นี่ เริ่มมีขี้หินโผล่แล้ว
กับเขาเจ้าโบกบ่ดีแน่เบิ่งนี่อันนี้เฮ็ดบ่ดีนี่
ยันมันบ้างนะเบิ่ง
แม่น ยันบ่ดีปานใดนี่ครับพี่พังพี่มันบ่เห็นเป็นหยังยันทั้งพื้นบ่จ๊ะ
ทั้งหน้ามัน
ตัวนี้คือบ่มี
ฮะต้นนั้น
มันเป็นนะเขาเจ้าเฮ็ดเพราะว่า <laughs> เสาบ่ทันพอปี
นั่นแหละ
นี่อันนี้ก็มีฮะ
มีปัญหาดอกได้อยู่ดอกนี่ฮะ สบายมาก มีแต่เฮาก่อขึ้นไปแล้วก็แล้วละมุงหลังคาไว้
เป็นแต่ทางนี้ทางเดียว
มีปัญหาดอก นี่เดี๋ยวปลูกต้นไม้เนาะเจ้ากันเนาะ ผลไม้รากไม้ หมากฮุง หมากกระแตบ ดอกไม้เพิ่นปลูกกัน ยังอยู่เฮือนโตเก่านี่อยู่ โอ้ เตียงแต่บอลี่ซื้อมาให้พวก เจ้าห่มคือบ่มีเนาะมันสิดอกได้
เขาห่มคอ เอามาขาวห่มตัวหวย
นี่พี่น้องไอ้เฮือนน้องเพิ่น ดู ใบเบิดเลย โอ้ยเนาะ สภาพหลังคงหลังคานี่ก็ บ่เป็นตาเอาแล้วนี่ก็ได้ ใช้แกงหน่อไม้ยังอยู่บ่แกงหน่อไม้
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
เบิดแล้ว โอ้ยเนาะ
แมว
คือหอมเห็ดปงเห็ดปวกแท้ พาอ้ายมาเยี่ยมเด้อหำเด้ออ้ายกำลังสิไปเวียกแล้วก็เลยแวะมาเยี่ยมก่อนอยู่กินกันจังใดอยู่กันสองคนก็ ข้าวน้ำก็ยัง
ยังบ่ได้กระเดิงว่ะ
ข้าวน้ำก็ยังได้อยู่ว่าซั่นมี ทีมงานเอามาให้อยู่จักสิแม่นคนใดแต่ผู้หญิงแต่ว่าเป็นผู้หญิงบ่หำ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชาย
สะบุญ
สะบุญบ่
แม่น
สะบุญ ผู้หญิงกับผู้ชายอะสะบุญกันนั่นก็มากับลูกเรา
เนาะผู้ชาย
แม่นผู้หนึ่งก็มากับผัว
โดย
ກະຢ້ານແລ້ວ ແນວໃດກະລະມັດລະວັງໂຕເດີ ມີຫຍັງກໍໄດ້ເບິ່ງກັນຫັ້ນແຫຼະ ນ້ອງນຸ່ງກໍມີຫຍັງກໍອັນນັ້ນ ເຮັດຈັ່ງໃດ ອ້າຍກໍມີເວລາ ອ້າຍຊິມາຢ້ຽມຢູ່ດອກ ເບິ່ງຕາມການເວລາ ອ້າຍພາໄປວຽກກ່ອນ.
ໂດຍ.
ແນວໃດກໍສູ້ໆເດີ ຫາມເດີ ເອົາເງິນໄວ້ຊື້ກິນເດີ.
ໂດຍ.
ບໍ່ມີຫຍັງມາຝາກ. ໂອ້ ຕອນແລກກະວ່າຊິແວະແລບໍ່ແວະແລແດ່ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຍັງມາຝາກເພິ່ນ ມາເບິ່ງກ່ອນ ໝຸ່ນມາແລ້ວເຮືອນຊານກໍໄດ້ ແມ່ກໍຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ <laughs> ໂທລະສັບກໍເສຍ.
ໂອ້ຍ
ຮະ ບລັອກແຕກ.
ບລັອກ
ເປັນນຳບລັອກ.
ໜັກເກີນ
ບລັອກບໍ່ດີ.
ວ້າວ ນີ້ເນາະ
ເກີນເວວ ເກີນເລເວວ.
ບລັອກລຸ
ບລັອກບໍ່ດີກັບບວກນ້ຳໜັກນີ້ແຫຼະຫຼາຍ.
ບລັອກອັນດີຢູ່
ໂດຍ
ນ້ຳໜັກມັນເກີນ.
ໂດຍ.
ເບິ່ງແດ່ ອັນນັ້ນກະປວກເຮັດເບິດເລີຍ ປໍໄປເບິດເລີຍນ້ອງນິວເອີຍ.
ລຸວິເນາະ.
ນີ້ເປັນແຕ່
ມັນກະເດີງ ກ່ຽວມັນກະເດີງເລີຍ
<laughs> ມັນກະເດີງ
ລຸເລີຍບັດນີ້.
ໄປຊະ ໄປປະແລ້ວເດີ ເບິ່ງນ້ອງເດີ ຫາມເດີ ຈະໄດ້ກໍໄດ້ເດີ.
ໂດຍ.
ໄປ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ. ໄປ ໄປ ເຂົ້າໄປວຽກກ່ອນເດີ ສາຍຟ້າເດີ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ເອີຍ ຈັກປູກໝາກຖົ່ວໝາກຫຍັງໄດ້ມັນກວ່າ ລາມຂຶ້ນ ຫຼືວ່າແມ່ປູກໄວ້ແຕ່ກີ້ພຸ້ນບໍ່ ເບິ່ງຊົງ. <laughs> ອັນນີ້ສະພາບເຮືອນນ້ອງເພິ່ນ ປະ ພີ່ນ້ອງ ບໍລີກະແວະມາຢ້ຽມສອງອ້າຍນ້ອງເພິ່ນ ເພິ່ນຢູ່ກັນສອງຄົນ ແມ່ໄປສູ້ຕໍ່ຢູ່ໄທວ່າຊັ້ນ ໄປກັບລູກກັບຜົວລາວທາງນັ້ນກໍໄດ້ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກນ້ອງໆເພິ່ນແດ່ ພີ່ນ້ອງ ເຮືອນກໍຄືເຫັນນັ້ນແຫຼະ ເຮັດຫາກໍໄດ້ຊ່ຳນັ້ນແຫຼະ ກໍປະໄວ້ເນາະ ມັນບໍ່ມີເງິນໄປຕໍ່. ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງ ຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ເຈີກັນໃໝ່ ໂດຍ.